ชื่อเดชะสิทธิสุดนะครับตำแหน่งปัจจุบันผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการนะฮะสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ก็รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ข้าราชการที่ดีควรเป็นยังไง ถามว่าข้าราชการที่ดีควรเป็นยังไง ผมว่าน้องๆทุกคนเนาะ น่าจะ มีธงหรือมีคำตอบอยู่แล้วล่ะในใจนะฮะเวลาเราไปติดต่อหน่วยงานราชการ ซึ่งผมว่าหลายๆคนนะน่าจะเคยไปติดต่อหน่วยงานราชการนะ เราต้องการอะไร จากข้าราชการจากหน่วยงานของรัฐ นะครับ เช่นต้องการ ได้รับการบริการที่ดีนะครับ สุภาพยิ้มแย้มแจ่มใส ทำงานเขาเรียกว่ามีจิตบริการนะฮะหรือ Service Mind นะฮะ แล้วก็มีความเต็มใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับเรานะฮะ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะไม่มีในเรื่องของ เรียกรับผลประโยชน์ นะครับ อันเนี้ย ผมว่า น้องๆมีคำตอบอยู่แล้วล่ะ เนาะอันนี้คือจะเป็นหลักทั่วไปนะฮะของข้าราชการแต่ว่า มันก็จะมีบางส่วนนะเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่าสังคมราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประเภทไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนนะฮะ ทหาร ตำรวจครูนะฮะหรือข้าราชการประเภทอื่นนะฮะที่พี่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย มันก็จะมีเนื่องจากเป็นองค์กรนะเป็นสังคมที่มีบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยจำนวนมากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีบ้างนะฮะที่ อาจจะมีบางคนนะฮะนอกลู่นอกทางอันเนี้ย ซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บังคับบัญชานะครับที่ว่าจะให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาในการลงมาดูแลแล้วก็ในการกำกับติดตามเข้มงวดกวดขันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ข้าราชการเนี่ยนอกจากเป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วนะฮะ ต้องยอมรับว่า มันจะมีในเรื่องของ ระเบียบวินัย เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดควบคุมความประพฤตินะฮะการปฏิบัติตนของข้าราชการนะฮะ ซึ่งในเรื่องของวินัยข้าราชการเนี่ย สำหรับข้าราชการพลเรือนนะเนาะมันก็จะมีกำหนดไว้ใน พระราชบัญญัติระเบียบโทษพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี 2551นะฮะแล้วก็มีกฎกพนะที่กำหนดเอาไว้ เช่นในโทษทางวินัยของข้าราชการฮะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ ภาคทัณฑ์นะฮะอันนี้สำหรับความผิดเล็กน้อยนะฮะ หรือว่าเป็นความผิดครั้งแรกนะฮะอันนี้เรียกภาคทัณฑ์ 2ตัดเงินเดือนก็คือความผิดที่หนักขึ้นนะฮะ ลดเงินเดือนอันดับ3นะลดเงินเดือน4ปลดออก5ไล่ออกนะฮะ3ลำดับแรกนะฮะภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนเนี่ย ถือว่าเป็นวินัยไม่ร้ายแรง นะใช้สำหรับกรณีการกระทำผิดวินัยที่ เช่นการกระทำผิดวินัยครั้งแรกรัฐไม่ได้รับความเสียหายนะฮะหรือความเสียหายของรัฐเนี่ยได้รับการเยียวยาหรือได้รับการบรรเทานะครับ ก็จะมีภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนนะฮะตามลดหลั่นกันตามความผิดนะครับ ส่วน2ลำดับหลังนะครับนั่นก็คือเรื่องของการปลดออกกับการไล่ออกนะฮะปลดออกกับไล่ออกเป็นวินัยร้ายแรง นะครับ ถามว่าแตกต่างกันยังไงระหว่างปลดออกกับไล่ออก 1ในเรื่องของการกระทำผิดนะครับในเรื่องของการปลดออกเนี่ยเป็นวินัยร้ายแรงที่ มีเหตุอาจจะมีเหตุบรรเทาโทษนะฮะมีเหตุบรรเทาโทษ นะครับ เช่นจากไล่ออกลดโทษเหลือปลดออกนะฮะซึ่ง ต้องไปดูเป็นตามข้อเท็จจริงนะฮะต้องไปดูตามข้อเท็จจริงว่าเคสไหนเนี่ยมันจะเข้ากรณีปลดออกหรือเข้ากรณีไล่ออกนะฮะ ส่วนไล่ออกเนี่ยจะเป็นโทษวินัยร้ายแรงถือว่าเป็นโทษวินัยสูงสุดนะฮะของข้าราชการนะฮะ ข้อแตกต่างระหว่างปลดออกกับไล่ออกคือ ปลดออก มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จได้ นะฮะถ้าเงื่อนไขอย่างอื่นนะเป็นไปตามที่กำหนดไว้ เช่นรับราชการเกิน10 ปีนะฮะอันนี้ก็คือสามารถที่จะขอรับบำเหน็จได้ ส่วนไล่ออก จะไม่ได้อะไรเลย นะครับจะไม่ได้อะไรเลยไม่ว่าจะรับราชการมานานแค่ไหน นะครับจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จ นะครับซึ่ง ถามว่าเอ๊ะแล้วข้อเท็จจริงเนี่ย อันไหนเนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงหรือจะลงโทษได้ ระดับไหนถึงจะเหมาะสมนะฮะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแนวทางนะฮะแนวทางเทียบเคียงนะฮะเรื่องของ มูลความผิดกับเรื่องของโทษนะฮะ ซึ่งจะมีแนวทางของสำนักงานกพ.เขากำหนดไว้แล้วนะฮะไปเทียบเคียงดู นะฮะซึ่งเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบแล้วในกระบวนการยุติธรรมก็คือเหมือนกับแนวคำพิพากษาศาลฎีกา นะครับ ว่ากรณีนี้ ศาลเคยลงโทษไว้ยังไง ก็แบบเดียวกันนะฮะจะมีแนวทางการลงโทษซึ่งโทษวินัยเนี่ยก็จะมี5สถานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รับราชการเนี่ย ไม่มีใครอยากโดนวินัย นะครับไม่ว่าจะเป็นร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงนะครับถ้าน้องๆได้มีโอกาสรับราชการเนี่ย ก็ขอให้ยึดถือนะฮะ ตามการทำงานนะฮะโดยยึดถือระเบียบกฎหมายเป็นหลักนะครับเป็นระเบียบกฎหมายเป็นหลัก นะฮะ ซึ่งก็ทำให้เราน่าจะ รอดพ้นนะฮะจากการ ถูกดำเนินการทางวินัยนะครับเพราะว่าในชีวิตรับราชการเนี่ยเนื่องจากว่า มันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะฮะส่วนมากเนี่ย คนที่ทำงานเนี่ยก็จะทำจนเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะ มีในเรื่องของผลประโยชน์นะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็มีนะฮะก็มีได้ตลอดเวลานะครับอันนี้เรานอกจากเราจะต้อง ระงับยับยั้งชั่งใจนะฮะแล้วก็ยังจะต้องยึดถือระเบียบกฎหมายคำสั่ง มติคณะรัฐมนตรีนะที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยถือปฏิบัติเขาเรียกว่าถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ย รับราชการ ได้จนถึงเกษียณนะฮะโดยที่ไม่ได้มีประวัติด่างพร้อยอะไรนะครับ
หากเป็นข้าราชการแล้วอะครับเรื่องของการวางตัวทั้งในและนอกการทำงานมันต้องมีการวางตัวหรืออย่างไรครับแบบต้องสุขุมขึ้นไหมหรือว่าต้องเรียบร้อยขึ้นหรือเปล่า
อ่ะ โอเค อ่ะ คืออย่างนี้ ในเรื่องของการวางตัวเนี่ยเราเป็นข้าราชการเนาะเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนนะครับ บางอย่าง ไม่ใช่บางอย่างเนาะหลายๆอย่างประชาชนคนธรรมดาทั่วไปทำได้ นะ แต่ข้าราชการทำไม่ได้ ยกตัวอย่างให้ง่ายๆเนาะให้ง่ายๆ เช่น น้องเคยเห็นข่าวนี้ไหมที่มีถนนเนี่ยที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย แล้วมีคนเนี่ย เขาทำอะไรเนาะ ไปตักน้ำอาบที่ถนนแล้วเอามาลงสื่อโซเชียลเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม ประชาชนทำ ถือว่าเป็นการสะท้อนความเดือดร้อนเนาะ แต่ข้าราชการทำเนาะอาจเข้าข่ายมีความผิดทางวินัยถามว่าทำไม เพราะว่าข้าราชการเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปทำอย่างนั้นแต่นักข้าราชการเนี่ยมีหน้าที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเมื่อคุณทราบอยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาคุณต้องหาวิธีแก้ไขถ้าไม่ใช่อำนาจหน้าที่คุณคุณก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาคุณก็ต้องแจ้งต้องประสานนะฮะแต่จะมาทำแบบเดียวกับที่ประชาชนทำไม่ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ สถานที่บางสถานที่ สถานที่เช่น สถานที่อโคจร เนาะสถานที่อโคจรเนาะ อย่างเช่นคนทั่วไปเนี่ย ไปเที่ยวถามว่าข้าราชการไปเที่ยวได้ไหมได้ ได้แต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น ในเรื่องของยาเสพติดนะหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะมีความผิด อาจจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ข้าราชการนอกจาก อยู่ในฐานะประชาชน คืออยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเนี่ย ยังจะต้องถูกดำเนินการทางวินัย นะฮะซึ่งโทษซึ่งเหตุที่จะต้องดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันเข้าข้อไหนเช่น ฐานประพฤติชั่ว ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะฮะ แล้วก็จะมีฐานความผิดอื่นๆอีกนะอันนี้ต้องไปดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือที่แจ้งที่เรียนให้ฟังเนี่ยเพราะว่า จะต้องบอกว่าของข้าราชการเนี่ยจะต้องนอกจากจะต้องวางตัวแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวัง นะฮะจะต้องระมัดระวังให้มากกว่าประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่า เรามีอยู่2ฐานะนะครับคือฐานะประชาชนนะอีกฐานะหนึ่งในฐานะข้าราชการนะครับซึ่งข้าราชการเนี่ย จะต้อง ประพฤติตนให้เหมาะสมนะฮะวางตนให้เป็นแบบอย่าง ให้กับคนทั่วไป นะครับอันนี้จะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับหลังจากที่เดินถ้าเกิดว่าได้เข้ามารับราชการนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือข้าราชการที่ดีในอุดมคติกับการปฏิบัติงานจริงอ่ะอุดมคติเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วเนาะ ว่าข้าราชการที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนการทำงานจริงเนี่ย สำหรับการทำงานเนี่ย จะต้องมีการ ในตำราเนี่ยเขาเรียกวิชาการนะฮะวิชาการเนี่ยเราสามารถ เอามาใช้ได้นะครับเอามาใช้ได้นะครับสิ่งที่เราเรียนมานะครับไม่ว่าอย่างรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหาร การปกครองนะฮะการบริหารราชการแผ่นดินนะฮะ เราสามารถนำมาใช้ในการทำงานได้นะฮะ แต่อีกส่วนหนึ่ง อันนี้พี่เรียกเองเนาะเขาเรียกวิชาเกิน เนาะวิชาเกินคือเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ จากประสบการณ์ในการทำงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับตัวเนาะเข้ากับสภาพแวดล้อมนะฮะเพราะว่าที่ทำงานต่างๆเนี่ยหรือองค์กรต่างๆเนี่ย บริบท นะฮะในการทำงานเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป น้องต้องสามารถปรับตัวนะให้ได้สามารถปรับตัวเข้ากับคนนะฮะสามารถปรับตัวเข้ากับองค์กรได้นะฮะ ซึ่งการทำงานมันก็จะทุกที่ หลังจากเราเรียนจบเนี่ยเราเข้ามาทำงาน แม้แต่หน่วยงานองค์กรของเอกชนก็แล้วแต่นะครับ ทุกที่มีปัญหาหมดมีปัญหามากมีปัญหาน้อยนะครับแล้วก็ การแก้ไขปัญหานะฮะขององค์กรของหน่วยงานของคนในองค์กรเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยซึ่งมันก็แตกต่างกันไปนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนอกจากเรื่องวิชาการแล้วเนี่ย ในเรื่องของการปรับตัวนะฮะการ ทำงานร่วมกับบุคคลอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือว่าหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย ผู้อำนวยการนะฮะเรียกว่าผู้บังคับบัญชานะฮะ อันนี้เราจะต้องใช้หลักรัฐศาสตร์เลยแหละหลักรัฐศาสตร์เลยแหละ การทำงานเนี่ยยึดหลักนิติศาสตร์ แต่การอยู่ในองค์กรเนี่ยใช้หลักรัฐศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ทั้งสองอย่างใช้ทั้งหลักรัฐศาสตร์และหลักนิติศาสตร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลักในการทำงานอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ น้องๆจะต้อง มีความรอบรู้เนาะมีความรอบรู้ในเรื่องของ ข่าวสารบ้านเมืองนะฮะในเรื่องของข่าวสารบ้านเมือง ความรู้ในเรื่องของ IT อันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราเริ่มทำงานเนี่ย ไม่มีใคร บรรจุเข้าไปแล้วเนี่ย ไปเป็นนายคนเลย น้องต้องทำได้ต้องทำเองได้ต้องเป็นเนาะเช่นในเรื่องของพิมพ์งาน นะฮะเรื่องของการเรียนรู้ระบบสารบัญ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง IT เนี่ยซึ่งมันจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนากันไปตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้และเท่าทัน นะฮะเท่าทันทั้งในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของ IT นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการประสานงานนะครับเรื่องการประสานงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไม่มีองค์กรใด นะฮะไม่มีองค์กรใดสามารถดำรงอยู่หรือทำงานได้โดยลำพัง นะฮะโดยที่ไม่ต้องประสานไม่ต้องพึ่งพา กับองค์กรอื่นนะฮะเช่นในระบบราชการเนี่ยอย่างที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ย หน่วยงานในศาลากลางจังหวัดเอาเฉพาะหน่วยงานในศาลากลางจังหวัดเนาะยังไม่พูดถึงหน่วยงานที่อยู่ข้างนอกศาลากลางเนาะ32หน่วยงาน32หน่วยงานเนี่ยต้องสามารถที่จะยกหูหากันได้คุยกันได้ เนาะรู้จักกันการทำงานมันก็จะลื่นไหล นะครับมีปัญหามีอะไรแทนที่จะใช้การแก้ไขเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือนะฮะเรายกหูหากันแล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะครับอันนี้ก็จะฝากน้องเอาไว้ ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ ในเรื่องของโรคโควิดนะฮะ เมื่อ2ปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้2ปีเนี่ย ไม่มีใครรู้จักโรคนี้มาก่อน นะครับ แผนงานโครงการต่างๆ ไม่ได้มีพูดถึงนะฮะในเรื่องโควิดเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่นะเป็นโรคอุบัติใหม่ เขาเรียกว่าเป็นโรคอุบัติใหม่คือเป็นโรคใหม่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราอยู่กันมากับโรคนี้มาเนี่ยประมาณ2ปีกว่านะฮะจนเริ่มรู้สึกว่าชิน เริ่มรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในชีวิตประจำวัน เราใส่แมสกันทุกวัน นะฮะจนจากเดิมรู้สึกเหมือนถูกบังคับ ตอนนี้รู้สึกว่า เหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งเนาะของชีวิตประจำวัน ถามว่าทำไมถึงยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพียงแต่ว่าจะบอกว่า เดิมเนี่ยเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย โรคโควิด แต่ตอนนี้เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับเขา นะฮะต้องทำความรู้จักกับเขา ปรับในเรื่องของการทำงานนะฮะ อย่างเช่น มาตรการของสบคนะฮะหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยที่กำหนดให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ย ถือปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขนะฮะเช่น รวมคนได้ไม่เกินกี่คน นะฮะหลีกเลี่ยงการจัดประชุมอย่างน้องเนี่ยประชุมซูมประชุมออนไลน์กันอยู่เนี่ยก็มาจากเรื่องของโควิดอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับตัว นะครับ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งนะฮะอาชีพบางอาชีพ ที่เราคิดว่าเป็นอาชีพที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะฮะ จะต้องเป็นอาชีพที่ว่างงานเช่นนักบิน นะฮะไม่ใช่ว่าใครก็ขับเครื่องบินได้นะฮะคนที่จะขับเครื่องบินได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะฮะนอกจากนั้นยังมีนอกจากเรื่องของ IQ EQ แล้วเนี่ย ในเรื่องของทัศนคตินะฮะทุกอย่างนะฮะต้องพร้อมเพราะว่านักบินเนี่ยเป็นผู้ที่รับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารบนเครื่องบิน ไม่มีใครรู้มาก่อนนะฮะว่าอาชีพอย่างนี้ วันหนึ่ง จะต้องเปลี่ยนอาชีพนะฮะจะต้องเปลี่ยนอาชีพนะฮะก็จะต้องมีการปรับตัว ระบบราชการก็เหมือนกัน เราจะต้องมีการเรียนรู้นะฮะมีการปรับองค์กรนะฮะตลอดเวลาในเมื่อองค์กรปรับนะฮะ บุคลากรในองค์กรก็ต้องปรับด้วยนะฮะ